มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ทุกทุกคนนะจ๊ะ มีใครรอพี่ตู่บ้างเนี่ย ว่าวันนี้พี่ตู่จะทานอะไร ไม่แปลกไม่ใหม่หรอกเหมือนเดิม วันนี้พี่ตู่ก็ จะมายำขนมจีนจ้ะ ยำขนมเส้น ยำข้าวปุ้น ทั้งจานเลยล่ะเนี่ย นึกอยากทาน เป็นไงพี่ตู่ทำคลิปบรรยากาศดูกันตาแฉะเลยไหมสำหรับสำหรับคนชอบดูนะจ๊ะ คนไม่ชอบดูก็ไปดู เพื่อนๆที่เขาทานอาหารทำอาหารกันจ้ะ เพราะพี่ตู่เขาจะหาแบบของใหม่ๆทำอาหารมั่ง ทำไปคุยกันไป พี่ตู่เหงา คนขี้เหงาจ้ะ <laughs> ก็ใครชอบดูก็ช่วยติดตาม คลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศสวยๆมีสัตว์มีอะไร ตอนนี้มันหน้า summer แล้ว หน้าร้อนแล้วจ้ะ เราก็มาทำอาหารบ้างพี่ตู่ก็ไม่ได้ทิ้งอาหารนะ พี่ตู่ก็มาทำอาหารให้ เพื่อนๆได้รับชมกันเหมือนเดิมจ้า มาวันนี้ก็ มีอะไรมั่ง นะจ๊ะ มาแซ่บๆกันจ้ะ เตรียมไว้แล้วน้ำปลาร้า ยำขนมจีนก็ คู่กันมีกุ้งมีหมูยอจ้ะ เครื่องผสมก็ปลาร้าปลาร้า ยำพริกป่นคั่วจ้ะ กระปุกใหญ่ๆเผ็ดๆ หอมหัวแดง แล้วก็หอม ต้นหอมซอย หอมหอมหอม โอ้ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็น้ำมะนาว นะจ๊ะ ใครมีถั่ว มีถั่วอยู่หน่อยนึงก็เอาใส่ก็แซ่บแซ่บ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้เอง ใส่พริกป่นไปเลยตามใจชอบนะจ๊ะ ว่าจะให้เผ็ดขนาดไหน อ่ะหน่อยนึง เดี๋ยวเผ็ดไปกินไม่ได้ นี่พริกป่น เยอะๆน้ำปลาร้า เออฉุนแล้ว บีบน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวดิเยอะๆเดี๋ยว จามก่อน โอ้ย ขออภัยโทษด้วยจ้ะ อีกที โอ้ยมันเป็นพริกเอ่อพริกป่นพริกแกวแบบ คั่ว ของอร่อยเนาะ ตู่แช่ตู้เย็นไว้นะมะนาวเนี่ยมันถึงได้มีน้ำดูเนี่ยเยอะเนี่ยเนี่ย โอ้ย ของอร่อยฉุน นี่โอ้ยน้ำมะนาว สารพีเลย ลูกเดียวนะเนี่ย ดูน้ำมะนาว นี่แล้วก็ คนลงไปเลย เห็นไหม ใส่หอมใส่เยอะๆหอมต้องใส่เยอะๆอร่อย ขนมจีนใส่หอมเยอะๆยำอะนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากมายใครก็ยำได้แล้วแต่ใครจะยำแซ่บไม่แซ่บนะจ๊ะ สำหรับพี่ตู่นี่สุดยอดแซ่บๆเพื่อนๆจ๋าเราก็คนคน น้ำยำนี่ ก็ใส่ กุ้งกุ้งตัวใหญ่ใหญ่เนี่ย ใส่กุ้งใส่หมูยอลงไปเลยจ้ะ แต่หมูยอ เขาอร่อยเนี่ย แซ่บ นะจ๊ะนี่ เต็มเลย แล้วก็คนลงไป แซ่บๆ ไหม น่าทานไหม นะจ๊ะ นี่เราก็ใส่ขนมจีนลงไปเลยจ้ะ นี่เราก็ใส่ ขนมจีน พี่ตู่ว่าจะยำหมดเดี๋ยวคงใส่จะไม่หมดซะมั้ง เหลือไว้สองหัว นี่สำหรับเส้นเล็กหน้าเนี้ยขนมจีนเนี่ย สำหรับไว้ยำเนี่ย พี่ตู่จะมีสองอย่างสำหรับยำกับ ทำน้ำยาขนมจีน พอละแค่นี้แหละ โอ้โหจ้าอันนี้ก็ถ้วยบานแล้วเนี่ย เป็นไง น่าทานไหม แซ่บเลยเนี่ย โอ้ย อยากไว้นั่นแหละนะเอาไว้ทานเวลาไม่พอก็ ทาน เขาทานไหม นี่แหละจ้ะฝีมือพี่ตู่แหละจ้ะ เราก็ใส่ หอมไปเลยนี่ เยอะๆจะเข้ากัน ไม่ถึงทำให้ถึงเครื่อง นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋ายำขนมจีน หรือยำข้าวปุ้นเสร็จแล้วจ้ะ น่ารับประทานมากๆเลยจ้ะ มานะมาแซ่บด้วยกันนะ ตู่ก็มีคลิปให้ดูแล้ว นี่จานใหญ่เลยนี่ นี่แหละถึงเย็นแล้วแหละนะ เย็นนี้ก็ ยำขนมจีนนี่แหละ ไม่เรื่องมาก สำหรับเพื่อนๆรอคอยพี่ตู่ ว่าวันนี้พี่ตู่จะทำอะไรเอ่ย นี่ก็ เรียบร้อยแล้วจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆกับหมูยอ ยำแซ่บแซ่บเพื่อนๆมา เป็นไง น่าทานไหม สุดยอดเลย เราอยากให้มันสีสวยก็ นี่ พริก ซอยลงไป แซ่บเหมือนเดิม สำเร็จแล้วจ้ะ ยำขนมจีน สูตรพี่ตู่ฝีมือพี่ตู่ ปลาร้าแซ่บแซ่บ ใส่ปลาร้าหิวหิวหิว เป็นไงมา ทานด้วยกันนะจ๊ะ นี่เหลือก็เดี๋ยวไว้ โอ้ย สีสันน่ารับประทานจ้ะ ส่วน มีก็มีผัก วันนี้จะทานกับลูก ลูกระได นี่ของแซ่บเลยนี่ แล้วก็ยอด มันก็มียอดระได ผักแอมมีเยอะเพื่อนๆ เป็นตะกร้าเลยเนี่ย เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็กระหล่ำ นี่นี่ของแซ่บเลยเนี่ยกับขนมจีนเนี่ย ยำเนี่ย นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ก็ยำขนมจีนก็สำเร็จแล้วจ้ะ พี่ตู่ก็ขอไปทาน ยำขนมจีนก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆก็มาทานกับพี่ตู่ด้วยกันจ้า แซ่บๆเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปนะจ๊ะ พี่ตู่ก็มาทำตามสัญญาแล้วจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะไปดูคลิปเพื่อนๆนะจ๊ะ ต้องขออภัยโทษด้วย ที่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้คอมเมนต์ เพราะอากาศมันร้อนจ้า bye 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 bye.